นะครับ ข้อนี้ก็น่าจะเป็นระดับประมาณมัธยมนะครับ แต่ประถมก็มีสิทธิ์ทำได้เพราะไม่ได้ยากอะไรนะครับ โจทย์แนวนี้ก็เป็นโจทย์ที่เจอกันบ่อยนะครับ เขาบอกว่ามีวงกลม 4 วง มีรัศมียาวเท่ากันนะครับ ตรงนี้ขอให้รัศมีมา 7 คงจะไว้เผื่อการคำนวณนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วรัศมีก็น่าจะเป็นแบบ ปรับขนาดได้นะครับนะ รัศมีควรจะเป็นแบบปรับขนาดได้นะครับ แต่ข้อนี้เนื่องจากรัศมีเป็น 7 เราก็สร้างตามนี้นะครับ จงหาพื้นที่ส่วนที่แรเงานะครับ ก็หายากวันนี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไร เราลองมองจุดศูนย์กลางของทั้ง 4 วงนะครับนะ จุดกลางของ 4 วงนี้มันเรียงกันเป็นรูปอะไรครับ นะ เรียงกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละนะครับ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างรูปนี้นะครับ แล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มันห่างกันเท่าไหร่ครับ ขอโทษทีนะครับ ถามว่า จุดศูนย์กลางเนี่ย มันเป็นด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับ นะก็เป็นมุมยอดพอดีเลย เพราะฉะนั้นด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ต้องยาว 14 เซนติเมตรถูกไหมครับ เพราะว่ารัศมีมัน 7 ครับ ตรงนี้ 7 ตรงนี้ 7 ก็เป็น 14 นะครับ 14 นี้ 14 14 นะครับ ผมสร้าง พารามิเตอร์นะครับ 14 เนื่องจากที่ไม่พอนะครับ ขอเป็น 1.4 นะ เรากำหนดมาตราส่วนไว้ 1:10 นะครับ นะ เพราะฉะนั้น พารามิเตอร์ 1.4 ก็คือ 14 เซนติเมตร นะ ของจริงคือ 14 เซนติเมตรนะครับ ผมก็สร้าง จุด 1 จุดสั่งเลื่อยขนานนะครับ ในขนาดทางไหนก็ได้นะครับ โทษที จริงๆไม่ต้องใช้พารามิเตอร์ก็ได้นะครับ ไหนๆก็สร้างแล้วนะครับใช้สักหน่อย การแปลงเรื่องขนาด สั่งเรื่องขนาดอีกครั้งนะครับ ทีนี้ผมเลือกขนาดมาที่ ฝั่งนี้นะครับ เลือกขนาดมาเป็นมุม0 องศานะครับ ก็ได้จุดมา4จุดนะ ตรงนี้ก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลม4วงนี้นะครับ ลากเส้นกันแล้วกันนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง หาจุดกึ่งกลาง สร้างวงกลมนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ยากนะครับสร้างวงกลม เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้จุดที่แรเงาส่วนที่แรเงาเราจะทำยังไงครับ มาฝึกแรเงากันนะครับ ผมคลิก เอา วง ขวาบนนะครับมุมบนขวา บนมุมขวาด้านบน จุดกึ่งกลาง ขวาซ้ายนะครับสร้าง ส่วนโค้ง บนวงกลม มันจะเกิดส่วนโค้งขึ้นมานะครับน่าจะมองเห็นนะ ผมสร้าง sector นะครับ จะได้ไหมล่ะ สีสดๆหน่อยแล้วกันนะครับ สีแดงเลยนะครับ ผมสร้างจุดผมอยากจะได้จุดกึ่งกลางสี่เหลี่ยมนะครับ ผมสั่งย่อขยาย1:2นะครับ คลิกจุดที่เป็นเส้นทแยงมุมนะครับ จุดที่แยงมุมกัน2จุดสั่งย่อขยาย1:2ได้จุดกึ่งกลางนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ ผมดับเบิลคลิก หมุน90ครั้งที่1นะครับได้ เสี้ยวของสีนะครับ เสี้ยววงกลมมาแล้วนะครับ1อัน สั่งหมุนครั้งที่2นะครับ ได้1เสี้ยวสั่งหมุนครั้งที่3ได้1เสี้ยวนะครับก็ครบแล้ว แต่ มัน ไม่ตรงกับที่โจทย์ต้องการใช่ไหมครับ ผมก๊อปมาให้ดูนะครับนะขอไม่อยากยังไม่อยากลบตรงนี้ขอเก็บลบนี้ไว้นะครับ ในจังหวะนี้นะครับผมใส่สี ของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสีน้ำเงินก็แล้วกันนะครับการใส่สีคือสร้างบริเวณภายในนะครับ ขอเป็นสีน้ำเงินตามโจทย์นะครับ จากนั้นนะครับ ผมเปลี่ยน สีดั้งเดิมนะครับเดิมเป็นสีแดงสีอันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ผมลืม ต้องปรับ ไม่ขึ้นสมบัติมาให้นะครับ นะครับปรับความทึบนะครับ ปรับเป็น100แล้วนะครับ มาแล้วอันที่1มาแล้วนะครับ คลิกที่สีนะครับ เพราะเราต้องการจะเปลี่ยนให้เป็นสีขาว ถ้าไม่งั้นจะไม่เหมือนตามรูปใช่ไหมครับ เริ่มเหมือนแล้วนะครับ ผม จะซ่อนนะครับ นะครับก็จะได้รูปที่เหมือนกับโจทย์ต้องการ ทีนี้ถามว่า พื้นที่ส่วนที่แรเงาหายังไงนะครับ หลักการคือเราต้องหาโดยใช้พื้นที่สี่เหลี่ยม นะดูจากรูปแรกนะครับ ผมสร้างไว้2รูป สี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ ลบด้วยเสี้ยววงกลม4เสี้ยวนะครับ มองออกนะครับนี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ลบด้วยเสี้ยววงกลมสีแดง4เสี้ยว ซึ่ง4เสี้ยวก็คือ1วงกลม ก็เท่ากับว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสลบด้วย1วงกลม1วงนะครับ เราอาจจะหาพื้นที่วงกลม1วงเท่าไหร่นะครับนะ วัดพื้นที่มา 1.54 นะครับ พอขยับไปนะครับ พื้นที่วงกลม 1.54 พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทำไงอะ ลืมวัดไว้ ตั้งแต่แรกนะครับ วัดจากรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ จะหลอดไปแล้ว 1.96 นะครับ ทวนใหม่นะครับ ไอ้พื้นที่สีแดงนะครับ สีแดง 4 อันเนี่ยนะครับ เมื่อจับรวมกันแล้วจะได้ วงกลม 1 วงพอดีนะครับ น่าจะเหมาะออกนะครับ นะ เพราะว่า1สีแดง 1 อันก็เป็นเศษ1ใน 4 ของวงกลม เมื่อจับ 4 อันรวมกันก็เท่ากับวงกลม 1 วงนะครับ ทีนี้เราจะหาพื้นที่ที่มันแรเงา เราก็ต้องเอาวงกลมนะครับ เอาสี่เหลี่ยมตั้งลบด้วยวงกลมนะครับ ผมก็ไปที่ ตัวเลขเครื่องคำนวณนะครับ พิมพ์ พื้นที่สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี่ชื่อไม่สวยเลย ขอปรับชื่อหน่อยนะครับ ขยับนิดนึงนะครับ ให้มันใกล้ๆ โอเคนะครับ จับลบกันนะครับ ไปที่เมนูตัวเลขเครื่องคำนวณนะครับ คลิกพื้นที่สี่เหลี่ยมลบด้วยพื้นที่ วงกลมนะครับ ที่มาเป็น 0.42 ตารางเซนติเมตร แต่เนื่องจากว่าเราใช้ มาตราส่วน1ต่อ10นะครับ1ต่อ10ก็น่าจะตอบ1ต่อ10ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ พื้นที่เราใช้มาตราส่วน1ต่อ10นะครับ แต่พื้นที่มันเป็นกำลังสองนะครับ เราก็ต้องเป็น10กำลังสองก็เท่าว่าเราต้องเอา100คูณเข้าไปนะครับนะ ดังนั้นพื้นที่ส่วนที่แรเงาก็ต้องเป็น 42 ตารางเซนติเมตรนะครับ ก็ขอจบ เรื่อง การ หาพื้นที่ส่วนที่แรเงาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ